นี่ท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถ้าปฏิบัติตามพระธรรมวินัย พวกเราให้นามว่าพระก็แปลว่าประเสริฐ ก็เลยคิดว่านักบวชในพระพุทธศาสนาประเสริฐไปเสียหมด จะทำอะไรอะไรก็ตามท่านทำดีทำชั่วก็ช่างถือว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ แบบนี้ก็ไม่ตรงตามคติที่พระพุทธเจ้าต้องการ การมีองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่เป็นพระเป็นเณรภิกษุณีหรือสมณเณรีอุบาสกอุบาสิกา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้ประพฤติดีประพฤติชอบประกอบไปด้วยกุศล แล้วก็ทำจิตของตนให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ถ้าพระท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ เราบำเพ็ญกุศลกับท่านเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วย ถ้าพระเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์เราทำบุญกับผู้ไม่บริสุทธิ์เราจะหาความบริสุทธิ์ได้ที่ไหน ด้วยความจริงเวลานี้จิตใจของบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายส่วนใหญ่ มักจะไปติดในด้านยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งหน้าที่ คิดว่าท่านมียศใหญ่ตำแหน่งใหญ่เป็นคนดีอันนี้ไม่แน่นักบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะต้องวัดกันด้วยพระธรรมวินัย เพื่อว่าท่านผู้ใดปฏิบัติในด้านพระวินัยดี ที่เรียกกันว่าศีลบริสุทธิ์ แล้วก็มีจิตดี คือมีอารมณ์เป็นสมาธิรักษาฌานสมาบัติให้ทรงตัว แล้วในที่สุดก็ทำความหมองมัวของใจให้หมดไปกล่าวคือทำลายกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ นักบวชประเภทนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารท่านเรียกว่าพระ ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันเพียงใดท่านยังไม่เรียกว่าพระเรียกว่าสมมติสงฆ์ ถ้าว่าท่านนั้นหลายบูชาพระสมมติ ที่เขาสมมติให้เป็นพระ ตัวท่านเองเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาขั้นสมมติเท่านั้นยังไม่ใช่ของจริง แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง บำเพ็ญกุศลกับพระจริงๆตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ท่านทั้งหลายที่มีความเคารพในพระรัตนตรัยก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาอย่างจริงๆไม่ใช่ของปลอม คำว่าอุบาสกอุบาสิกาแปลว่าผู้นั่งใกล้พระพุทธศาสนา คือมีความเคารพในพระพุทธธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง และผลแห่งการบูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์จะประสบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงตามที่กล่าวมาแล้ว คืออย่างน้อยที่สุดถ้าชาตินี้ท่านไม่ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ดีไม่ดีถ้าพระผู้นั้นท่านเป็นพระอริยเจ้า แล้วก็สอนตามแนวที่ท่านได้มา เพราะว่าท่านเป็นพระโสดาบันท่านก็แนะนำระดับของพระโสดาบัน ซึ่งเป็นของไม่ยาก ทำได้ง่ายๆทำจิตใจปลดเปลื้องจากกิเลส เล็กน้อยเท่านั้นคือมีจิตใจอยู่ในขอบเขตของศีล มีความเคารพในพระรัตนตรัยแน่นอนมีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ความรักยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลงยังมี แต่ถ้าว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ท่านก็จะได้รับความดีคือเป็นพระโสดาบัน หมายความว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ต่อไปปิดประตูอบายภูมิ ความจริงประตูเขาไม่ได้ปิดแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะลงไป เรียกว่าการเกิดของเราก็สั้นเข้ามา ถ้าเป็นพระโสดาบันมีจิตหยาบก็เกิดเป็นคนอีก7 ชาติแล้วก็ถึงนิพพาน ระหว่างการเกิดก็สลับกันแค่สวรรค์กับเทวโลกหรือพรหมโลกมีความสุข ถ้าเป็นพระโสดาบันอย่างกลางแล้วก็เกิดเป็นมนุษย์อีก3 ชาติ ถึงพระนิพพาน ถ้าเป็นพระโสดาบันอย่างละเอียดก็เกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวถึงนิพพาน ระหว่างที่เราไม่ได้เป็นมนุษย์เราเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ในจุดหมายปลายทางแน่นอนของพระโสดาบันถึงง่ายย่นการเกิดขึ้นมามาก เรียกว่าไม่ต้องลำบากนานเกิดนานมากเท่าไรลำบากมากเท่านั้น ตอนนี้ถ้าหากว่าพระที่ท่านบูชา ท่านเป็นพระสกิทาคามี ท่านมีความดีคือระงับความรักลงไปมากระงับความโกรธระงับความโลภระงับความหลง จิตใจเกือบจะปลดลงสิ่งเหล่านี้ซะเกือบหมดจะเหลือก็เพียงแค่อุปนิสัยมีใจนึกนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ท่านก็จะสอนท่านให้เข้าสู่ความเป็นพระสกิทาคามี ถ้าเป็นพระสกิทาคามีมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีเดียวเราก็ไปถึงนิพพาน ถ้าที่พระที่ท่านบูชานั้นท่านเป็นพระอนาคามี ตัดความอยากในกามเส้นได้หมดมีอสุจิอันแห้งแล้ว แล้วก็ตัดความโกรธได้หมดความพยาบาทได้หมดจิตใจของท่านสบาย ท่านก็จะสอนให้ท่านเป็นพระอนาคามีเหมือนท่าน การเป็นพระอนาคามีถ้าตายจากมนุษย์นี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกบำเพ็ญบารมีเข้าถึงพระนิพพานได้เลย ถ้าบังเอิญพระที่ท่านบูชาท่านเคารพนับถือท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านก็จะสอนท่านให้เป็นพระอรหันต์ด้วยช่วยให้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเข้าถึงพระ ไม่ใช่เข้าถึงยศตำแหน่งของพระยศตำแหน่งของพระนี่วัดอะไรกันไม่ได้ ที่ท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่มีตำแหน่งใหญ่โตที่เป็นพระดีควรแก่การบูชาก็มีมาก ตัวมีตำแหน่งหน้าที่มียศถาบรรดาศักดิ์กลายเป็นเปรตของพระพุทธศาสนาก็มีไม่น้อย ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะบูชาพระ จงอย่ามองหน้าพระเฉพาะในยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งหน้าที่ ต้องมองดูความดีในเขตของพระพุทธศาสนาว่าพระประเภทนั้นท่านเป็นพระอย่างไร เป็นพระจริงหรือว่าพระปลอม พระจริงต้องเป็นพระอริยเจ้า ถ้าพระสมมุตินี่เราเรียกว่าพระปลอม ถ้าปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าก็ยังมีผลแห่งการบำเพ็ญกุศล หากว่าท่านทำตนเยี่ยงฆราวาสเมาอยู่ในลาภสักการะหรือในยศถาบรรดาศักดิ์ พระประเภทนี้ท่านบูชาเท่าไรท่านก็หาความดีไม่ได้